ป๊อบอายการ์ตูนที่อยู่ในความทรงจำในวัยเด็กของเกือบทุกคนนะครับ ป๊อบอายนะครับก็คือกะลาสีเรือกล้ามโต ที่ผู้ชอบคาบไปอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีแฟนสาวสวยชื่อว่าโอลิฟทุกครั้งที่ต้องการพลังเขาก็จะกินผักโขมเข้าไปทำให้มีพลังมหาศาลเอาชนะศัตรูได้พร้อมทั้งปกป้องหญิงคนรักเดิมทีเอลซี่เซกาเขียนการ์ตูนนายป๊อบอายขึ้นมาเป็นตัวประกอบของนางเอกหลักอย่างโอลิฟเท่านั้นซึ่งโอลิฟก็เป็นนางเอกของเรื่องป๊อบอายปรากฏตัวเพียงแค่บางตอนเท่านั้นในฐานะหนุ่มใหญ่กะลาสีเรือที่มาหลงรักโอลิฟแต่ยิ่งเขียนยิ่งมันมือจนป๊อบอายได้รับความนิยมแซงหน้านางเอกหลักอย่างโอลิฟเลยตกกระไดพลอยโจรได้เป็นพระเอกหลักไปโดยปริยายเข้าขายได้ดีนะครับเพราะ character แปลกคือเวลากินผักโขมแล้วจะทรงพลังกล้ามใหญ่ใจกล้าบ้าบิ่นกะลาสีเรือกล้ามโตไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนเท่านั้นในยุคที่อเมริกาประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำป๊อบอายกลับทำให้ชาวเมืองคริสตันในรัฐเท็กซัสมีรายได้มาประทังชีพเพราะว่าเด็กอเมริกันยุคนั้นต่างนิยมกินผักโขมด้วยความหวังที่ว่าอยากจะแข็งแรงกล้ามโตเหมือนป๊อบอายจากการสำรวจพบว่าคนอเมริกันกินผักโขมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และมันก็คืออาหารยอดนิยมอันดับสามของอเมริกาในยุคนั้นซึ่งผู้คนล้วนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าป๊อบอายคือแรงบันดาลใจของพวกเด็กๆจากที่ไม่เคยชอบกินผักกันเลยเด็กบางคนตื่นเช้ามาก็เรียกหาแต่ผักโขมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ชาวเมืองคริสตัลจึงสร้างอนุสาวรีย์ป๊อบอายขึ้นมาเพื่อสดุดีฮีโร่ของพวกเขาที่ช่วยเป็นแรงผลักในการกินผักโขมของประชาชนทำให้ชาวเมืองคริสตัลส่วนใหญ่ลืมตาอ้าปากได้เพราะว่าปลูกผักโขมส่งขายและนั่นก็ทำให้ป๊อบอายเป็นตัวการ์ตูนที่มีอนุสาวรีย์เป็นของตนเองตัวแรกของโลกและจวบจนบัดนี้อนุสาวรีย์นั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่นะครับเพื่อให้คนไปเยี่ยมชมทุกครั้งที่นึกสนุกจะหาการ์ตูนป๊อบอายมาดูยิ่งดูก็ยิ่งสนุกนะครับนึกถึงความหลังเมื่อครั้งเยาว์วัยด้วย